มาครับผม A A B B C C ขยับหนึ่งตา ดันเข้าไปครับ ดันแล้ว กินเข้าไป นั่นแน่ มีลีลาซะด้วย กินอะไรได้ไหม แทงเข้าไป กินเข้าไปครับ น้องมาไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งทำอะไรได้ไหมเนี่ย เชื่อมอนครับ อืม โคนขึ้นเลย เตรียมไปไล่มา ไล่มาครับ หนีไปไหนจ๊ะ น่าจะต้องหนีขึ้นไปข้างบน อ่า หนีกลับไปที่เดิมเว้ย ไปครับ กระจายกำลังเม็ด มาขึ้นไป แย่เข้าไปครับ แย่เข้าไปเลย ยึดพื้นที่ ทำอะไรวะ กินดีไหม กินไปเลยแล้วกัน เอาม้ามากิน ผูกไว้ครับ ไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็วเลย เร็วครับ เร็วครับ ทำไมวะ ไปครับ กินเรือครับ กินเรือ เออ นั่นแหละ ไปกดตรงนั้นแหละ ไปครับ เออ ลุกเลยเว้ย ลุกแล้วเราเสียหายอะไรป่ะ ไม่เสียหายอะไรนี่หว่า อืม ก็แค่ลุก แล้วไงล่ะครับ เม็ดมา เม็ดมางี้พี่กินก่อนละ ตอนนั้นกินเหรอแจ๊ กระเถิบครับ อ่ะต่อไปเลยแล้วกันนะครับวุ่นวายจริงๆเรือลำนี้ ไม่ต่ออีกอ่ะขึ้นครับไม่ต่อได้จังหวะก็รีบขึ้น อ้าวขุนหนีไปทางด้านนู้น อย่างนี้พี่ก็ต้องดันแล้วแหละ อืมกินเข้าไป เอาไงเพ่ ต้องกินนะไม่นั้นผมถอยโคไปกินมานะครับไม่กินเว้ย ทำไมเจ้าถึงไม่อยากกินล่ะ อืมไม่ยอมกิน อ่ะกระตุ้นอีกสักหนึ่งตัวเด้ จะกินหรือยังครับ อ้าวพี่ไปเล่นอย่างนั้น อืม ม้าเราจะหายวะท่านผู้ชม ถ้าเรากินไปเลยเชฟ อืม อ่ะกินไปเลยแล้วกันนะวัดใจ กินลูกไปก่อน ดูซิจะทำยังไง เฮ้ยไม่กินด้วยเว้ย อืม แบบนั้นท่านผู้ชม เขาไม่ยอมกินด้วยวะอ่ะมาป้องกันตาลูกก่อนเดี๋ยวหาย อืมเม็ดมาเว้ยเฮ้ย เงี้ยลุกแบบเปรี้ยวๆ อืม อ่ะขึ้นไปแพร่พันธุ์นิดนึง ทำอะไรเหรอจ๊ะ ทำอะไรเหรอเจ้าอ่ะ ลุกเข้าไปครับ ลีลาจริงๆเนี่ยเราเนี่ยมันจอมลีลานะเนี่ย ตาสองตา สักหนึ่งทีดีไหม อ่ะขออีกสักหนึ่งที ลุกเข้าไปครับ หนีไปตัวนู้นแหละ ไปครับ จับลูกอีกด้านหนึ่ง ดูดีเดียวแพ้แล้ว อ้าวเขาแพ้แล้วท่านผู้ชม เขาคิดว่ามันมีรูแต่ว่าผมเอาเม็ดกระทุ้งได้ท่านผู้ชม ชึก อ้าวแม่งมีรูอีกเว้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งหนีได้ว่ะ พระเจ้าช่วยเขาหนีได้ อืม เอาไงดีล่ะเนี่ย ลุกหนึ่งทีสองที อ่ะผูกไว้ก่อน ผูกม้าไว้ก่อน หงาย หงายดันขึ้นไปครับ ทำไมต้องเล่นให้มันลีลาท่ายากด้วยวะเนี่ย นั่นแน่กูว่าแล้วไม่ต้องลุกตานั้นหนีครับ หนีไปตัวนู้น ตบเรือแม่งก่อนเด้ เฮ้ยแย่แล้วโดนกอดว่ะ มาครับ ไปครับ โอ้แพ้เว้ย มาผม ไป นี่มามาเว้ยดันครับ ขึ้นปล่อย เม็ดไปครับ เม็ดขึ้นเลย คนขึ้นครับ มาไป แน่ จะจะจะมาเทียมครับมาเทียม ดันครับ ไปครับผม อืม ไปครับ ไม่กินไป อ่ะเรากินก่อนก็ได้ กินกันไปโอ้ลีลาด้วย มีการลีลาด้วยเว้ย ทีมครับ กินก็บ่อย ไปครับเม็ด ไปครับโคน หนึ่งตาครับหนึ่งตา หนึ่งตาครับหนึ่งตา นี่ครับผม จ่อไว้ นั่นแน่ แย่กินชึบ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  ถอนครับถอนครับ อืม ดันขึ้นไปครับ นั่นแน่จะทำอะไรเนี่ย จะมาทรงมาซ้อนอะไรหรือเปล่า เอาละมาเริ่มปฏิบัติการของเรา แย่มาครับ กินเบี้ยฟรี พี่คิดไปแล้ว เจ้าจะหนีไปไหน กินลูกเข้าไปครับ โอ้โหหนีไปไกลเลยเว้ย หนีไปไกลเลย ลุกทีหนึ่งไปได้ไหมเนี่ยอ่ะมาตัวนี้สักหนึ่งตาแล้วกัน มาครับ <laughs> ถอนอะไรเหรอจ๊ะ อ่ะแย่เลยแล้วกันนะครับ ผมแย่เลย กินครับ เขากินม้าเรากินเรือนะครับ เอาว่ะไม่ยอมกินอ่ะถ้างั้นปรับโครงสร้างใหม่ก็ได้ ปรับโครงสร้างใหม่ โคนต้องหนีแล้วน้อง พอจังหวะที่โคนเขาหนีเนี่ยผมก็จะเอาม้าไปค่อมเรือนั่นเองนะครับ ตึงๆ อืม ลืมตัวเหรอจ๊ะฮะ ดื้อเหรอจ๊ะลูกเข้าไป อืม มาอีกตัวครับมาอีกตัว แทงเลยครับแทงเลยครับ โอ้ให้กินไว้เฮ้ย กินเข้าไป <laughs> มาครับทอนหนีครับ เฮ้ย โอเคนึกว่าค้าง อย่าค้างนะครับ มาครับผม กินมาครับกินมา ทำอะไรวะ ไปครับไปครับ <laughs> ลุกหนึ่งทีดิ เอามาสักลำหนึ่งดิ ดันครับ เผลอไม่ได้นะเล่นกับ ระดับแบบนี้ เอาล่ะมาฝั่งนี้ครับ อ่ะลุกหนึ่งทีครับ ลุกเข้าไปอีกหนึ่งที เจ้าต้องกินแล้วล่ะ กินเข้าไป ดูทีเดียวแพ้แล้วท่านผู้ชม ลุกเข้าไปครับขอบคุณครับ